Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 นะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เวลาก็เวลาเดิมแหละครับ แต่ว่าสว่างเร็วมากเลยนะครับ ท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ น่าจะเป็นวันที่ร้อนและก็ฝนตกแน่นอนครับนะฮะขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับเชิญครับ ครับ
ชยเทพิธานังลาภันโสทีภะกยันสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ครับ ครับ
สาธุสาธุ
นิมนต์ครับ
สาธุ
ครับจอยครับ
สา
นี่ครับ นิมนต์ครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
สาธุครับ
สุขี ที ขายุโกภวะ ภิวาทนาสิริ นิจังวุธาปจายโนจัต โลธรรม วาสันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ครับ ครับ เชิญครับ ครับ ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุมโนสุขัง พลัง
สาธุครับ ครับ ครับอนุโมทนาบุญครับ นะครับ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุครับ ครับ
วันพระ
ครับผมครับ อนุโมทนาบุญครับพี่จอยครับ Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตัวข้าพเจ้า ภรรยา บุตร ญาติ ผองเพื่อน และสัตว์ทั้งหลายมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกาย วาจา และใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้ สาธุ สาธุ สาธุ